โปรโมชั่นเดือน 6 ผ่อน 3,600 คันนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะหญิงเสรีไทยรถสวยค่ะ ศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวบุรีรัมย์ มาพร้อมกับลุงนะคะวันนี้มากับ Toyota REVO Smart Cab คอกรั้วเพลาลอยนะคะ มาชมข้างหน้ากันก่อนเลยนะ จะเป็นกระจังหน้าแบบดำด้านนะคะ หน้าหมูป่า เข้มดุดันต้องคันนี้นะคะ เรามาชม ไฟนะคะไฟหน้าแบบฮาโลเจนพร้อมเขี้ยวหมูป่าเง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 านะคะ มาแถมกับ มาดูของแถมกันเลยนะคะ มาถึงก็แถมเลยกับแม็กเวลใหม่นะคะ ของแถมเราแล้วก็มียางใหม่ พร้อมน็อตเลสีน้ำเงิน นะจ๊ะ ไฟเลี้ยวตะมุตะมิ น่ารักเชียวนะคะ เหมือนคนรีวิว กระจก มองข้างก็แบบดำด้านนะคะ สวย พร้อมกับนี่สัญลักษณ์รีโวนะคะ เป็นคอกนะคอกแซมเลดนะคะ ดู รอยเชื่อม รอยอะไร สวยงาม ไม่มีที่ตินะคะ นี่มา กับสติกเกอร์ Z Edition แถมอีกแล้วนะคะคำหลบป้าย ช่วงล่างต่อเลยค่ะ ช่วงล่างมาพร้อมโช้ค6ต้นด้วยกันนะคะบรรทุกจุกๆได้6ตันกันเลยทีเดียว ทั้งสกีตรงเตง สาแหลกบูทเหล็กครบ จบในคันเดียวนะคะ ดามกระบะให้ด้วย มาชมภายในกันบ้างนะคะ มาเลยตามมา ภายในตัดโทนด้วยโทนสีดำนะคะ ข้างบนจะเป็นสี ครีมหรือสีขาว ออกขาวๆนะคะ พวงมาลัยปรับได้ถึง4ระดับนะคะ พร้อมแอร์แบ็ก3ลูกนะคะ แต่ว่าคู่หน้าไม่ใช่3ลูกนะคะ เพราะว่าจะมีตรงเขาคนขับด้วยนะคะ เครื่องเล่นขออนุญาตเข้าไป นิดหนึ่งนี่นะคะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์โตโยต้าเท่ๆกันเลย เป็นระบบทัชสกรีนนะคะ ดูตัวแอร์เขามั่งนะคะแผงแอร์ อยู่ตรงนี้นะคะปรับ ได้ พร้อมมาพร้อมเกียร์6 speed นะ6 speed ตัวนี้เป็นปี20นะคะอย่าลืมปี20ของเรานะคะ กล่องคู่มือครบคันนะคะ นี่ คู่มือ คันนี้ปี20จดทะเบียน21นะคะ รถ1ปี นิดๆเท่านั้นเอง เบาะปรับได้นะคะขึ้นลง Smart Cab ค่ะ จุ้งดู มาชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะมาเลยดูนะคะไม่ต้องใช้แรงยกนะคะฟืบ เพราะมีโช้คนะคะ โช้คฝากระโปรงหน้านะคะ ไม่ต้องใช้แรงยกให้เสียแรงนะคะมาพร้อมเครื่องยนต์ GD 2.4 J ไฟฟ้านะคะ และระบบเบรก ABS นะคะโช้คเป็นโตโยต้าเลยนะคะเยี่ยมไปละค่ะคันนี้อ่ะ ร้านเรานะคะยังรับประกันเครื่องยนต์ให้ด้วยนะคะและยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงงาน 1 ปีเลยนะคะอย่าลืมโทรมานะคะที่ 0814999044 นะคะ ยังไม่หมดนะคะกับโปรโมชั่นเดือน 6 ผ่อน 3,600 คันนี้ก็ได้เช่นกันนะคะอย่าลืมโทรมานะคะ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหลินทำคลิปต่อไป ได้รับชมกันอีกต่อไปยาวๆเลยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ